มีคำถามหนึ่งนะคะที่ทาร่าไปได้ยินมาจากบิงเกียงแล้วทาร่าชอบมากๆเลยนะคะเขาถามว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีทักษะความรู้มีความฉลาดในสายงานของคุณสิบเต็มสิบเลยนะแต่ว่าความสามารถในการสื่อสารให้คนอื่นเขาเข้าใจเราเนี่ยมันมีอยู่แค่สองเต็มสิบทายซิว่าคนที่เขามาดีลงานกับเราสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขามองเห็นภาพแล้วคะแนนที่เขาให้เรากับในความรู้ความสามารถที่เรามีให้เราเท่าไหร่ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันเนาะก็ถ้าเราสื่อสารออกมาได้แค่สองเต็มสิบสุดท้ายแล้วคนที่เขามองเราเขาก็จะคิดว่าเราเก่งแค่สองเต็มสิบเพราะฉะนั้นใครที่ทำงานอยู่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวเองยังไม่ก้าวหน้าไม่เติบโตเท่าที่ควรฉันรู้ฉันเก่งฉันมีไอเดียที่ดีมากแต่ทำไมคนอื่นไม่ฟังฉันทำไมฉันไม่ได้เติบโตทำไมฉันไม่ก้าวหน้าเหมือนคนอื่นสักทีก็จากไอเดียนี้นะคะก็คือตั้งคำถามกับตัวเองดูก็ได้นะว่าเฮ้ยทักษะฉันเก่งอยู่แล้วในสายงานสายอาชีพฉันเนี่ยเป็นระดับสิบเต็มสิบอยู่แล้วลองให้คะแนนตัวเองนะคะว่าความสามารถในการสื่อสารของตัวเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาได้แน่นอนว่าคุณค่า value แล้วก็ความเห็นของเราเนี่ยมันก็จะดูสวยดูแพงได้คะแนนเยอะตามขึ้นมาด้วยค่ะรับฟังคำถามนี้เราก็ชอบมากๆเลยเลยค่ะแล้วก็คิดว่าเป็น area ที่ตัวเองอยากจะพัฒนาเพิ่มเหมือนกันก็เลยเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อยากเติบโตในทุกด้านพัฒนาตัวเองในทุกส่วนฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยนะคะ